สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลย วันนี้เพิ่งจะมีโอกาสได้มาที่ไร่นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานี้ก็ ช่วงที่ผ่านมายุ่งกับร้านผักอยู่นะคะ เพราะว่าเรามีการทำผักให้ชุมชนมาประมาณ 7 ปี แล้วก็ปีนี้เราก็เริ่มขยับขยายมากกว่าเดิมนะคะ ก็เลยยุ่งทุกวันเลย แต่ว่าจังหวะช่วงนี้พอดีได้มีโอกาสหยุดนะคะ แล้วก็เลยได้มาที่ไร่นะคะ แต่ซึ่งปกติแล้วก็ในรอบปีในแต่ละฤดูกาลก็มีการวางแผนเป็นฤดูกาลนะคะ ในช่วงฤดูฝนนี่เราจะดูแลเป็นหลักก็คือเรื่องของหญ้านะคะ ก็คือมีการตัดหญ้านะคะ แล้วก็มีการเอาหญ้ามาทำเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็มีการปลูกนะคะ เรื่องการปลูกนี่ปีนี้เรามีการปลูกไม้ป่า แล้วก็มีชาอัสสัมนะคะ มีไม้ผลด้วยบางส่วน เช่นอะโวคาโดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งที่เราชอบอะค่ะ ที่เรานำมาปลูกนี่ก็คือสนองความต้องการตัวเองเป็นหลักก่อนนะคะ ก็คือทุกสิ่งที่เราอยากจะกินเราก็จะหามาปลูกนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่สิ่งที่ชอบก็จะเป็นของที่ค่อนข้างมีราคาแพงหายากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยปลูกซะเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างเราก็ถ้าเกิดว่าได้ผลผลิตดีเราก็จะได้ให้ผู้อื่นได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะให้ทุกคนได้กินของดีๆเหมือนที่เรากินอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้พื้นที่เราก็อย่างที่บอกว่าบ้านเล็กในป่าใหญ่เราทำระบบเกษตรกรรมยั่งยืน ก็หมายความว่าก็จะเป็นในเรื่องของความที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทำแล้วทำได้ในระยะยาวดีในระยะยาวนะคะ ในเรื่องบางเรื่องก็ทำยากนะคะ แต่ใช้เวลาอะไรแบบนี้ แต่ว่าทำแล้วก็คือจบ ก็คือเราก็ยอมทำ ถ้าบางเรื่องมันลำบากนะคะ แต่เราดูผลลัพธ์แล้วมันคุ้มค่าเราก็ทำนะคะ แต่ว่าถ้าในบางเรื่องเรามองว่าทำแล้วไม่ดีในระยะยาว เราถึงแม้ว่าจะได้เงินนะคะ เราก็ไม่ทำอะไรแบบนี้ คือบางครั้งเราก็ต้องมีอุดมการณ์เนาะในการทำงานนะคะ หนึ่งในอุดมการณ์ของเราก็คือเราก็มีในเรื่องของการอนุรักษ์ดินน้ำป่านะคะ มี 3 เรื่องที่เป็นหลักๆเลย เพราะว่าทั้งหมดนี่สามารถที่จะสร้างปัจจัย 4 ให้เราได้นะคะ ถ้าเรา อนุรักษ์เรารักษาเราทำเป็นอย่างดีนะคะ ก็คอนเซปต์ของบ้านเล็กในป่าใหญ่ก็คือเราก็ทำรูปแบบระบบป่าเราก็นำระบบธรรมชาตินั้นมาใช้นะคะ แล้วก็อาจจะมีบางส่วนนะคะ เนื่องจากเราเป็นคนรุ่นใหม่เราก็จะนำเรื่องของเทคโนโลยี นวัตกรรมหรือว่า ความรู้นะคะมาประยุกต์ใช้นะคะ ความรู้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเชิงที่เราศึกษาในเชิงบริบทในบริบทของพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะดินอากาศ นะคะ หรือว่า น้ำที่มีอยู่ในพื้นที่ก็คือหรือว่าภูมิศาสตร์อะไรแบบนี้นะคะ เราก็นำมา ปรับให้มันเข้ากันกับสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วก็ ทำให้พืชเนี่ย อิงอาศัยกันนะคะ แล้วก็เขาสามารถเจริญเติบโตงอกงามอย่างดีได้ มีอีกเรื่องนึงที่เรา คิดนะคะ ก็คือการวางแผนออกแบบพื้นที่เราก็ อยากจะทำสิ่งที่ทำน้อยแล้วได้มากนะคะ เพียงแต่ว่าการทำน้อยเราได้มากในบางเรื่องก็จะใช้เวลาอยู่ก็คืออาจจะลำบากอยู่นะคะ อย่างเช่นเราอาจจะไม่ได้ใช้เครื่องจักรในการที่เข้ามาในพื้นที่ ทำโดยตรง เราไม่ได้มีการใช้รถในการ พรวนในการ การ ทำลายทำหน้าดินนะคะ เรา ทำในแง่ที่ว่า เราก็ยังใช้คนอยู่ เราอาจจะยังใช้เครื่องจักรตัวเล็กที่ไม่ได้มีผลกระทบกับดินโดยตรง ก็คือเราไม่ได้เอา เครื่องจักร กับดิน เพราะว่าเราอยากจะรักษาหน้าดิน รักษาสัตว์ในดินไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลย จะมีการรบกวนน้อยที่สุดนะคะ อันส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่ทำให้เกิดการทับถมของดินซากพืชซากสัตว์อะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ก็เป็นรูปแบบของดิน แล้ว มันก็จะทำให้ปรับสภาพหน้าดินนี่น่ะ ออกมาดีเรื่อยๆนะคะ ซึ่งสิ่งที่ทำอยู่ก็ทำมาเป็น10ปีแล้วนะคะ เราก็พบว่า ดินของเรามีคุณภาพที่ดีขึ้นเยอะ แล้วก็พบสัตว์ใต้ดิน ค่อนข้างเยอะเลย ก็คือเราก็นำเขาอะมาทำเป็นทีม งานของเราด้วย เรานำสัตว์ใต้ดินเนี่ยมาช่วยเรานะคะ การทำแบบนี้แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็มิตรกับตัวเรา พอเราเห็นสัตว์อะไรเราก็รู้สึกแบบ เขามีชีวิตน่ะ เราก็รู้สึกว่า มีความสุขไปด้วยที่เห็นเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ ก็ มีการทำคลิปต่างๆนี่ออกมาแต่ว่าจะบอกว่าการทำคลิปค่อนข้าง ใช้เวลานะคะเพราะว่า คือแต่ละเรื่องราวนี่เราก็ต้องมีการถ่ายทำในบางเรื่องถ่ายทำเป็นปีนะคะก็มีการถ่าย เป็นฉากเป็นฉากเพื่อจะให้ทุกคนจะได้เห็นนะคะ คือบางคลิปเราก็จะเป็นแบบ ไม่ได้พูดเลยนะคะก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็นภาพมากกว่าว่าสิ่งที่ทำอยู่คืออะไรนะคะแต่ว่าใน ถ้าเป็น เรียกว่าเป็น การเรียนนะคะเป็นการให้องค์ความรู้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำเป็นลักษณะที่เป็นห้องเรียนเกษตรให้โดยเฉพาะนะคะ ก็จะมีการลงแยกกันต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นลิงก์ของห้องเรียนเกษตรทุกคนก็สามารถที่จะดูแล้วก็รันต่อไปได้เลยนะคะเนี่ยเราจะ แบ่ง ออกไว้ให้นะคะเพื่อง่ายในการที่จะเข้าไปดูถ้าออกเป็นแนวแบบคลิปที่สวยงามดูแล้ว รื่นรมย์มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นคลิป อีกอย่างให้ต่างหากนะคะก็จะไม่ได้มีเสียงพูดไม่ได้มีการพูดคุยกันแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยบางครั้งนี่มีมาคุยอย่างงี้บ้างนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งเข้าเหมือนมาทักทายมา ให้ทุกคนหายคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะก็วันนี้เข้ามาพูดคุยด้วยแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไง จะพยายามทำคลิปออกมาให้ได้เร็วๆนะคะแต่ก็ช้าอยู่นะคะแต่ว่าก็ เข้าใจเนาะเพราะว่าเราก็ทำหลายๆอย่างนะคะบ้านเล็กในป่าใหญ่แล้วก็มีความสุขกับการทำการเกษตรในรูปแบบที่ยั่งยืนแล้วก็ถ้ามีจังหวะที่สามารถได้มาแชร์เดี๋ยวก็จะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าการเดินทางนั้นเป็นมายังไงบ้างนะคะกว่าจะมาถึงจุดนี้เพราะว่าเราก็ทำมามากกว่า10ปีแล้วในการเกษตรนะคะแต่ยังไม่ได้เคยแบบ มีการแชร์ว่าทำทำไมทำเกษตรทำไมไม่มีอย่างอื่นทำหรออะไรอย่างงี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่เนาะวันนี้นะคะแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย